เห็นหน้าตาเขาครั้งแรกแล้วพิกเลตและวิกเตอร์คิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
30 ตอบมาก่อนแล้ว30
30
ปีคือคำตอบแรกนะครับมาถามแก๊งสายสืบโอ้โหนี่หมอฤทธิ์ คุณไม่คุณลุ้นท่าทางแบบอยากดูใกล้ชิดขนาดนี้
อ๋อป่าครับกำลัง
วันนี้นี่โอ้โหวันนี้วิเคราะห์
คิดวิเคราะห์
คุณเอกกี้อยากจะตอบก่อนไหม
ไม่ค่ะ
อ้าว
แอร์ตอบก่อนบ้าง
แอร์แล้วกัน
แอร์คิดว่า คือพอใช้คำว่านางฟ้า รอยสักมันดูแบบเหมือนควรจะอายุน้อยอะถ้าถามแอร์นะคะแอร์คิดว่า27ค่ะ
27สำหรับแอร์ คุณเอกกี้
เด็กกว่า
คือถ้าแว็บแรกเนี่ยอยู่ในประมาณแบบ 25 ถึง 30
แล้วแว็บที่สอง
แบบที่2 28 มีใครตอบไปยังอ่ะ
ยังอายุ
ยังไม่มี
เรารู้สึกว่า 28
คุณเอา28 หมอฤทธิ์
ใช่
คือจะบอกว่าเขาเป็นคนอายุเลข3แต่หน้าเด็ก
ใช่เขามีเป็นไปได้เนอะถูกป่ะ
หรือเขา เด็กจริงๆแต่ประเด็นคือเขามีรอยสักมาทั้งตัวแล้วใจว่าเขาน่าจะแบบว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเพราะมันสักกันถี่ๆไม่ได้เนาะมันต้องใช้เวลา
พอเขาสักเยอะ มันต้องใช้เวลาในการแบบแต่ละปีไปทำสีนู่นนี่
ขอ อนุญาตทายสูงแล้วกันทั้งนั้น
ใครสูง
คิดว่าเขาเป็นคนหน้าเด็ก32
32 ปีสำหรับหมอฤทธิ์
ทายสูง
เอาล่ะพิกเลตและวิกเตอร์ฟังแก๊งสายสืบสองหน้าของเรากันไปแล้วคุณยังมีตัวช่วยเหลืออยู่4ตัวช่วยคนดัง close up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหน
คือจริงๆแล้วเนี่ยมีตัวเลขอยู่แบบไม่เยอะแล้วนะฮะในใจเพราะฉะนั้นขอยังไม่ใช้ตัวช่วยแล้วกัน
ใช่
ไม่ใช้ตัวช่วยปรัสนีหมายเลข3ครับคุณอายุ28ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ นางสาวนภัสพลอยทิติอัครพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อพัดค่ะ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
27 ค่ะ
27 ปีครับ
มองข้ามจ้ะ ยืนไปเลย ยืนเลยไม่ต้องนั่ง
นั่งเองก็ได้
และปัจจุบันนี้เรารู้จักกันในนามของคุณพัฒนางฟ้ารอยสัก
ใช่ค่ะ ตอนแรกคือจะเป็นเลนางฟ้ารอยสักค่ะ แต่ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เขาเปลี่ยนชื่อเขามีความเชื่อเรื่องดวงอะไรแบบนี้ ป่วยบ่อยอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็เลย
เปลี่ยนชื่อให้
ให้เปลี่ยนชื่อนามสกุล แล้วก็เปลี่ยนชื่อเล่นด้วยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเพจ
เป็นพัดค่ะ
พัฒ นางฟ้ารอยสัก
ค่ะ
เริ่มสักตั้งแต่ลายแรกลายอะไร
ลายแรกจะเป็นลายดาวค่ะ ทุกคนขออนุญาตหันหลังนะคะ
หันหลังโทษข้างหลังนี้
เป็นดาวสีดำอันเดียวอะค่ะ
ตรงนี้ตรงกลางนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ
<laughs> ค่อยๆลามมาเรื่อยๆค่ะ
ตอนแรกเราก็ไปสักก่อน
ใช่
เรายังไม่ได้เรียนสักถูกไหมเรายังสักไม่เป็น
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็สักเป็นแล้วถูกไหม
เป็นแล้วค่ะ แล้วก็เปิดร้านสักด้วย
แล้วเราเคยสักตัวเองไหม
เต็มขาเลยค่ะทุก ถ้าส่วนมากถ้าคนที่ติดตามพัดอะค่ะอันนี้ก็สักเองทั้งขาแล้วก็ที่คอค่ะอันนี้คอหมด
ที่คอตรงนี้เลย
ใช่ค่ะลายนี้ก็คือตัวเองสักเองหมดเลย
โอ้โหแปลว่าอะไรคุณดูจากกระจกแล้วคุณสักเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห โทษนะผมไม่เคยสักตรงไหนแบบมันเจ็บที่สุดอ่ะ
ต้องขอโทษนะคะลายใต้เนี้ยค่ะ
อ๋อใต้ราวนม
ใต้หน้าอกอันนี้ก็สักเองใช่ใช่ค่ะสักเองเหมือนกัน
ใต้อันนี้นะเจ็บที่สุด
เจ็บมากค่ะ <chuckles>
โอ้โห แล้วมีแบบคนมาสักแล้วแบบสักไปตอนแรกมาแบบฮึกเหิมพอสักไปแล้วกลัวไหม
ใช่ มาแบบฮึกเหิมฉันจะเอาลายใหญ่พอกลับ พอโดนไปแป๊บนึงเท่านั้นแหละ รายละเอียดไม่ต้องแล้วพอแล้วเอาแค่นี้เอาแค่นี้สวยแล้วพอแล้วเหลือนิดเดียว
ปกติสักนานสุดนี่มันกี่ชั่วโมงอ่ะ
ประมาณ13ชั่วโมง
13 ชั่วโมง
ช่างไม่ไหวแล้วค่ะหนูไม่ไหวหนูก็จะถามว่า ถ้าพี่ไม่ไหวพี่กลับบ้านได้ก่อนนะคะ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยเขาจะตอบวันหลังที่จริงอ่ะเขาบอกอุ้ยผมไหวครับผมไหวแต่ในใจอ่ะช่างแบบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วช่างก็บอก13 ชั่วโมงมือก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะ คือตอนนั้นก็ตี 3ตี 4แล้วอะค่ะ
แก๊งสายสืบเราสนใจอยากจะไปสักสักคนไหมฮะ
อยากดูรอยสักได้ไหมครับ
ตรงไหนดีคะ
น้องพัดเขาถามว่าตรงไหนดี
ตรงไหนดีคะ
จ้ะตรงไหนจ้ะ ส่งให้แล้วจ้ะ
เจ็บสุดตรงไหนนะเจ็บสุดตรงไหน
ตรงไหนดีครับหมอฤทธิ์
ก็ตรงแขนอะไรเงี้ยครับแค่
เจ็บสุด
ได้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 
นี้ก็พอครับ
อยู่ตรงนั้นมันก็เห็นไม่ชัดมาตรงนี้ดีกว่าครับมา
ไปดูด้วยกันหน่อยเร็วไปดูเป็นเพื่อนหน่อย
ป่าไปดูด้วยกัน
ไปดูเป็นเพื่อนหน่อย
ถ้าลิจะสักลิสักตรงไหนได้
ทำไมคุณมาคนเดียวไม่ได้ต้องพาคุณแม่มาด้วยเหรอฮะ
ต้องขออนุญาต
เหงาเดี๋ยวเหงา
ไม่ใช่ขออนุญาตผู้ปกครองก่อนครับ
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
ไปดูได้เลยจ้ะ
ไม่อยากดูตรงที่สักเองตรงคออย่างเงี้
อ๋อ
มันไม่สวยนะเพราะว่าหนูแบบว่ามือสั่นมากแล้วแบบว่าคือ
ย สวยนะ
โอ้นี่คือขนาดไม่สวย
สักเอง
นี่กรีดอายไลเนอร์ยังเบี้ยวเลยค่ะอันนี้หนูกรีดสวยอะ
ใช่ค่ะสักเอง ใช่คือแบบว่าสักเองแล้วคือมันเจ็บมากนะคะเจ็บไปถึงหัวเลยอะประมาณ
สักเองกับคนอื่นสักให้ไหนเจ็บกว่ากัน
หนูว่าคนอื่นสักให้เจ็บกว่าเพราะว่าเราไม่สามารถแบบ control เขาได้ถ้าเราสักเองถ้าเราแบบว่าอุ๊ยเจ็บไม่ไหวแล้วหยุดก่อน
เราอยู่
อ๋
หยุดก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
เราพัก
อ
คนอื่นใช่
ได้
ไม่ต้องซ้ำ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 ใช่ไหม
ใช่เราสามารถร้องที่บ้านเองได้แบบโอ๊ยเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ถ้าไปที่ร้านเรา
เอาลองปกติ ถ้าเจ็
ต้องนิ่งไง
บร้องโอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยเหรอครับ
จะให้หนูร้องแบบไหนอะคะพี่อยากฟังเสียงแบบไหนอะคะ
อยากรู้
ลิศถามแบบนี้เดี๋ยวคุณไปฟังกันสองคนดีกว่า ผมไม่กล้าฟังด้วยตรงนี้ด้วยเหมือนกันเอาล่ะขอบคุณแก๊งสายสืบของเราด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
งั้นมาถามน้องพัดละกันถ้ามีใครสนใจอยากจะสักกับน้องพัดติดต่อได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ก็มี Instagram นะคะชื่อว่านภัสพลอย _ แล้วก็ tattoo
เพราะฉะนั้นติดตามกันได้วันนี้ขอบคุณน้องพัดนางฟ้ารอยสักด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตามกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับด้านนี้ครับเชิญครับ